ครับคือว่าผมคุยกับแอดมินกลุ่มแอนตี้หมวกกันน็อกออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับเขาชี้เบาะแสแบบนี้ ว่ากระบวนการเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายครับลวงเหยื่อฮะขอซื้อบัญชีแบบ Facebook ด้วยนะฮะไม่ใช่บัญชีธนาคาร แล้วทนายความเตือนว่าต้องรู้เท่าทันครับเพราะว่าอาจจะมีความผิดตามกฎหมายโดยที่ไม่รู้ตัวได้เหมือนกันเนี่ยนะครับ
เหมยเจอเรื่องนี้นะพี่เหมยบอกเลยทำให้คนแข็งๆอย่างเหมยอะคิดสั้นได้เลยนะเหมยพะวงเลยแบบอ๋อมันที่คนฆ่าตัวตายกูรู้แล้วว่ามันอารมณ์ไหนอย่างนี้เลยนะ หนูว่าหนูก็ใช้ชีวิตมาเยอะแต่หนูเจอเรื่องนี้หนูแบบเออรู้แล้วไอ้คนที่มันกระโดดตัวตายมันโดดน้ำตายมันยิงตัวตายอ๋ออารมณ์นี้นี่เอง เข้าเส้นเลยนะพี่หนูยังคิดโอ้โห มาถึงจุดนี้ได้ไงวะชีวิต ทำอะไรมาตั้งเยอะถ้าจะมาตายตายเพราะคนอื่น แล้วก็ตายจริงๆ
ตอนเนี้ยมันรับซื้อบัญชี แล้วก็รับซื้อ Facebook เยอะมากค่ะพี่
ใช่ใช่เฟซบุ๊กมันก็รับแต่เหมย
ตอนนี้นะคะ Facebook แล้วก็ตอนเนี้ยที่มีปัญหาเลยสมาชิกในกลุ่มอ่ะคือคนที่ไปกดกู้มา ตอนนี้เริ่มเข้าเฟซเองไม่ได้
อ่า ใช่ใช่เขามันเหมือนกับมันแฮ็กเฟซบุ๊กค่ะพี่
เข้า Facebook เองได้ ใช่ เอาไปหมดเลย หลายหลายเคสมากวันเฉพาะวันนี้ก็ประมาณเกือบ
มันแฮ็กล็อกเลยนะ
20 เคสได้อะพี่เดียวที่ติดต่อมานะคะ ว่า Facebook เข้าไม่ได้เลย แล้วก็
อืม
พอเข้าไป search หา Facebook ตัวเองไม่เจอ
ใช่
หาข้อมูลตัวเองไม่เจอเลย
มันพอมันให้เรากดเข้าถึงบัญชี Facebook เชื่อมต่อปุ๊บอะพี่แซนพอหลังจากที่เรากดปุ๊บใช่ไหมแล้วเราจะมาเข้า Facebook เราอะหน้า Facebook มันจะขึ้นเลยบัญชีของคุณถูกล็อกกรุณายืนยันตัวตนแล้วยืนยันสลับไปสลับมาสุดท้ายคุณนั่นแหละจำข้อมูลตัวเองไม่ได้หาย
ใช่เนี่ยเป็นแบบนี้
อืม
วันนี้เยอะมากค่ะพี่
และยิ่งตัวไหน Facebook อันไหนที่ผูกกับ เบอร์โทรศัพท์แล้วเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นอะผูกกับแอปบัญชีธนาคารอะหนูเลยคิดว่าไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมมันดูดเงินออกไปได้
นี่ฮะเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วแบบว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะครับบอกว่าอยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในกลุ่มนี้หน่อยนะทีนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเขาบอกว่าหากว่าผู้ก่อเหตุนะครับนำไปใช้ในทางที่มิชอบนะก็จะมีความผิดตามกฎหมายอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ หากว่ามีการกระทำความผิดไปแล้ว ต้องไปแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
สมมติตอนนี้เราได้รับมาสักหมายหนึ่งแล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องรีบไปอายัดรีบไปปิดบัญชีไปแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็คือบางทีตำรวจอาจจะกันเราไว้เป็นพยาน ก็คือว่าถ้าสมมติเราสามารถซักทอดได้ว่าใครนะที่มันมาจ้างเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือผ่อนหนักเป็นเบาอะครับ ถ้าสมมติเขากันเราไว้เป็นพยานอย่างเงี้ยโอกาสที่เขาจะลดโทษหรืออะไรให้เราเนี่ยมันก็มีอยู่
อืม
นะครับเพราะว่าสมมติถ้าเราให้การแล้วเป็นประโยชน์ทำให้เขาเนี่ยสามารถสืบสาวหาตัวกระบวนการได้ไปเจอตัวคนทำความผิดได้อันเนี้ยก็ถือว่าคุณเนี่ยมี เรียกว่าอะไรเหมือนมีความชอบอะในเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยผ่อนหนักเป็นเบา
ขอเรียกว่าน้องเหมยแล้วกันเมื่อสักครู่นี้นะฮะเขาเนี่ยไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ หลายสน.หลายสภ.แล้วนะครับในพื้นที่ต่างจังหวัดนะฮะที่บอกตัวเองว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีรู้เรื่องด้วยเลยแต่ว่ามีความจำเป็นที่ต้องนำพาคนที่ว่าเป็นคนกลางเนี่ยนะครับเอาไปด้วยหรือว่าเอาข้อมูลนี้ไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแล้วผมก็ให้น้องเนี่ยช่วยติดต่อให้ณตอนนี้คนกลางคนนั้นก็ไม่ยอมให้ผมคุยด้วยนะฮะเงียบไปเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ